ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สื่อกระทิงตีข่าวลิเวอร์พูลเตรียมทุบ 69 ล้านซิลสตาร์เรอัลมาดริดร่วมทัพ เอลนาเซียงนานสื่อดังแดนกระทิงดุออกมาประโคมข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอจำนวน 69 ล้านปอนด์คว้าตัวเฟเดริโก บัลเบเดกองกลางทีมชาติอุรุกวัยของเรอัลมาดริดในศึกลาลิก้าไปเสริมทัพ เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลต้องเจอกับปัญหาใหญ่หลังจาก2มิดฟิลด์ตัวหลักอย่างฟาบินโญและจอร์แดนเฮนเดอร์สันใกล้จะย้ายไปเล่นในศึกโปรลีกซาอุดิอาระเบียเต็มทีแล้วและยังหาคนมาทดแทนไม่ได้ ขณะเดียวกันคล็อปป์ชื่นชอบฝีเท้าของบาลเบเด้มานานแล้วโดยมองว่าดาวเตะวัย 24 ปีมีศักยภาพมากพอที่จะเข้ามายกระดับแดนกลางของลิเวอร์พูลได้ทันทีและจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวของหงส์แดง ขณะที่บาลเบเด้ก็กำลังเผชิญสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอย่างหนักหลังจากมาดริดเพิ่งได้ตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษไปเสริมทัพและ2ห้องเครื่องตัวหลักอย่างโทนี่โคสและลูก้าโมดริชก็ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป สำหรับบาลเบเด้ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาลงสนามให้มาดริดไปรวมทุกรายการ 204 เกมซัดไป 18 ประตูด้วยกัน เบนจาคอบจากกีฟมีสปอร์ตรายงานว่าไรอัน กราเวนเบิร์ชกองกลางของไบเยิร์นมิวนิกนั้นมีความสนใจอยากที่จะย้ายไปร่วมทีมกับลิเวอร์พูลหลังจากที่เขาได้รับการบอกกล่าวจากเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาแล้วว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจและต้องการอยากที่เซ็นสัญญากับเขาในซัมเมอร์นี้กราเวนเบิร์ชชื่นชอบที่จะย้ายไปยังลิเวอร์พูลเนื่องจากเขาต้องการอยากที่จะได้ร่วมงานกับทางเจอร์เก้น คล็อปป์เป็นอย่างมากและเขาเองก็เป็นแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กอีกด้วยคริสคานจาก90 Minutes Football รายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพยายามมองหาผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวามากยิ่งขึ้นหลังจากที่ตอนนี้เจอร์เก้น คล็อปป์มีแนวคิดที่จะนำเอาเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ขยับเข้ามาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์อย่างเต็มตัวแล้วในเวลานี้ ปรีซีซั่นนี้จะเป็นอีกหนึ่งคำถามที่คล็อปป์กำลังจะหาคำตอบจากเทรนต์อีกครั้งว่าเขาพร้อมหรือไม่ที่จะได้รับบทบาทใหม่สำคัญจากนี้ในตำแหน่งผู้เล่นกองกลางแบบเต็มตัวของทีมหงส์แดง และแน่นอนว่าในเกมกับคาร์ลูเราได้เห็นแล้วสำหรับ 45 นาทีของเขาในเกมนี้ แม้ว่าคล็อปจะมีความเชื่อมั่นว่าโจโกเมสจะสามารถเล่นในตำแหน่งนี้ได้แต่มันจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าถ้าจะมีผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวานี้แบบธรรมชาติในทีมของเขาด้วยเช่นกัน เดฟออคอปรายงานว่าลิเวอร์พูลต้องการปิดดีลในการขายจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโญให้ได้โดยเร็วที่สุดเสียก่อนที่พวกเขาจะดำเนินการในการเร่งคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้ามาสู่ทีมของพวกเขาในซัมเมอร์นี้ 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าเราจะเห็นทีมเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นในตำแหน่ง DM 1 คน ตำแหน่ง CB 1 คน และอาจจะมีในตำแหน่งกองกลางอีก 1 คน และตอนนี้ดูเหมือนว่ายอร์กชมัตเค ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลเอง ก็ดูกำลังจะมีงานให้ทำค่อนข้างเยอะ และเขาเองก็กำลังยุ่งยากมากอีกด้วยในเวลานี้ โซบอสไลเจ็บข้อเท้าซอพลาดอุ่นเฟิร์สลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าโซบอสไลข้อเท้าพลิกในระหว่างการซ้อม และมีโอกาสที่จะไม่ได้ลงเล่นในเกมวันจันทร์นี้ แม้ว่าอาการจะไม่ได้รุนแรงมากนัก แต่ทีมอาจจะไม่เสี่ยงเลี่ยงเจ็บหนัก ก่อนหน้านี้ทางโซบอสไลพูดถึงการย้ายมาสู่ทีมใหม่ว่ามันไม่ง่ายเลย ผมมาจากทีมที่ดีมากอย่างไลป์ซิกและปรีซีซั่นก็ยากทุกที แต่ผมไม่เคยซ้อมถึง 3 ครั้งต่อวันมาก่อนในชีวิต เคอร์ติส โจนกองกลางสเกลเซอร์ประจำทีมพูดถึงภาวะผู้นำภายในทีม หลังจากที่เสียเจมส์มิลเนอร์ไป รวมถึงล่าสุดที่เตรียมเสียจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปอีกรายด้วย การเสียมิลเนอร์นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ในห้องแต่งตัวของพวกเรา มันไม่ใช่แค่ว่าเขาพูดหรือตะโกนอะไรแค่ไหน แต่มันเป็นความเคารพที่มีให้กับเขาในสิ่งที่เขาผ่านมาในการค้าแข้ง แต่เราก็มีคนอื่นที่ก้าวขึ้นมาได้ดีทั้งเวิร์สโม ร็อบโบหรือเทรนเอง เราได้ยินเขาในการฝึกซ้อมมากขึ้น ซึ่งเราเสียไป1คน แต่ได้กลับมา 4-5 คน ขึ้นอยู่กับใครจะรับหน้าที่นั้นไป แน่นอนว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ก้าวขึ้นมาด้วย ผมมีปากเสียงในทีมเสมอ มันไม่ใช่แค่ซีเนียร์จะมีเสียงได้ เพราะพวกเขาก็มักอยากให้เราพูดกับเขา ถ้าพวกเขาทำอะไรผิดเช่นกัน เราเป็นทีม นี่เป็นสิ่งที่ดีของทีมเรา มองเห็นตัวเลือกกัปตันทีมไกลๆทั้งฟานไดค์ โรเบิร์ตสันและเทรนต์ วิเคราะห์ 5 ผู้เล่นดาวรุ่งแห่งอนาคตของลิเวอร์พูลที่น่าจับตามองในช่วงปรีซีซั่นลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทัพของเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน อยู่ระหว่างทำงานในช่วงปรีซีซั่นเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาล 2023-2024 อย่างเข้มข้น ในซีซั่นหน้าลิเวอร์พูลยังคงมีเกมหลายรายการให้ลงเล่นทั้งพรีเมียร์ลีก FA คัพ ลีกคัพ และยูโรปาลีกซึ่งเป็นโอกาสดีที่บรรดานักเตะอายุน้อยจะได้สัมผัสบรรยากาศมากขึ้น และเป็นการลดภาระของบรรดาผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ ผู้เล่นดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลทั้ง 5 รายต่อไปนี้ ได้รับการคาดหมายว่าจะได้รับโอกาสจากคล็อปป์ให้ลงโชว์ฝีเท้าไม่มากก็น้อย 1. เบนโดกปีกชาวสกอตแลนด์ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และโดยวัยเพียง 17 ปีโดกยังมีโอกาสที่สดใสรออยู่ข้างหน้า กับการถูกวางให้เป็นตัวแทนของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ตัวรุกชาวอียิปต์ในอนาคต ในฤดูกาล 2022-2023 โดกมีโอกาสลงเล่นไปแล้ว 5 เกม และสร้างความประทับใจให้กับหลายๆคน เขามีพละกำลังความมั่นใจเทคนิค ความรวดเร็ว รวมถึงรับมือกับสถานการณ์ที่กดดันได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ หากมองจากอายุของเจ้าตัว ในเดือนมกราคมปีหน้าซาลาห์จะต้องไปทำศึกแอฟริกันเนชั่นคัพกับทีมชาติอียิปต์และบางทีมนั้นอาจจะเป็นโอกาสของโดกเต็มๆที่จะได้แจ้งเกิด 2 จาเรลคอนซาการลงเล่นในศึกลีกวันเป็นสภาพแวดล้อมที่ง่ายสำหรับเซนเตอร์แบ็กที่อายุเพียง 20 ปี ดังนั้นการที่คอนซาลงสนามให้กับบริสตอลโรเวอร์ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังไปถึง 16 เกม ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใด ในช่วงปรีซีซั่นนี้คอนซากลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกครั้ง หลังหมดสัญญายืมตัวและก็ได้รับโอกาสจากคล็อปให้ติดทีมไปร่วมทัวร์ปรีซีซั่นได้ โดยเจ้าตัวได้ลงเล่นไปแล้ว1เกมที่หงส์แดงเอาชนะคาสลู 4-2 ลิเวอร์พูลกำลังมองหากองหลังฝั่งซ้ายคนใหม่ เพื่อมาสืบทอดตำแหน่งของเฟอร์กิล ฟานไดค์ซึ่งบางทีฝีเท้าของคอนซ่านั้นก็อาจทำให้พวกเขาประหยัดเงินไปมากเลยทีเดียว 3. บ๊อบบี้ คลาร์ก คลาร์กเปิดตัวอย่างสมบูรณ์แบบในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลในช่วงพักเบรกจากศึกฟุตบอลโลก 2022 เมื่อปลายปีที่ผ่านมา หลังได้ลงเล่นในเกมกระชับมิตรดูไบซุปเปอร์คัพที่หงส์แดง เอาชนะเอซีมิลาน 4-1 ในเกมดังกล่าวอดีตกองกลางทีมเยาวชนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีส่วนร่วมด้วยการทำไป1แอสซิสต์พร้อมกับได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากคล็อปหลังจบเกม และมันก็ต่อยอดให้เจ้าตัวได้โอกาสลงเล่นไป2เกมในซีซั่นที่แล้ว การที่ฟาบินโญและจอร์แดนเฮนเดอร์สัน2กองกลางตัวหลักของลิเวอร์พูลที่กำลังจะย้ายออกไปนั้น คลาร์กอาจได้รับโอกาสให้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองแบบเต็มๆก็ได้ 4. มาเซโล ปิตาลูกาหากควีวินเคลเฮอร์ในทวารมือ2ชาวไอร์แลนด์ตัดสินใจย้ายออกจากแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลอาจไม่จำเป็นต้องเดินหน้าเข้าสู่ตลาดนักเตะเพื่อหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาทดแทน ปิตาลูก้าย้ายจากฟูมิเนนเซ่มาร่วมลิเวอร์พูลในปี 2020 ก่อนจะย้ายไปเฝ้าเสาด้วยสัญญายืมตัวกับแมคเคิลฟิลด์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ 17 เกม จากนั้นโชคร้ายได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก อย่างไรก็ตามจอมหนุ่มชาวบราซิลวัย 20 ปีกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว และพร้อมจะก้าวขึ้นมาทดแทนหากเคลเลเฮอร์ย้ายออกไป 5. ลูอิส คูมาส หัวหอกดาวรุ่งชาวเวลทำผลงานซัดไป 13 ประตู จากการลงสนาม 19 เกมให้กับลิเวอร์พูลชุด U18 ในฤดูกาลที่แล้ว และจากผลงานดังกล่าวก็ไม่น่าแปลกใจ ที่คล็อปจะเรียกคูมาสไปร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับทีมชุดใหญ่ด้วย ดาวยิงวัย 17 ปีเพิ่งเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับลิเวอร์พูลไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าทุกคนในสโมสรเชื่อมั่นในฝีเท้าของเจ้าตัวเพียงใด และบางทีเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นคูมาสเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ คูมาสเป็นกองหน้าสมัยใหม่ที่มีความรวดเร็วเฉียบคมและสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุก ซึ่งเป็นสไตล์ที่คล็อปต้องการอย่างมาก โดนเล่นข่าวแย่ตลอด มาเน่ฉุนสื่อถามเรื่องย้ายไปซาอุ ซาดิโอมาเน่แนวรุกของไบเยิร์นมิวนิกแสดงอาการไม่พอใจใส่นักข่าว หลังโดนจี้ถามเรื่องย้ายไปซาอุดิอาระเบีย มีข่าวลือว่ามาเน่อาจย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์เพื่อประสานงานเกมรุกกับคริสเตียโนโรนัลโดหลังจากถูกแจ้งว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโทมัสทูเคิลในซีซั่นหน้า ล่าสุดมีการถ่ายภาพกับแฟนบอลอย่างยิ้มแย้มตามปกติ แต่แล้วก็มีนักข่าวรายหนึ่งเดินเข้ามาจะสัมภาษณ์ทำเอาอดีตแข้งลิเวอร์พูลมีสีหน้าบึ้งตึงทันทีพร้อมกับสวนไปว่าคุณฆ่าผมทั้งเป็นทุกวัน แล้วนี่คุณอยากจะให้ผมคุยด้วยเหรอ แนวรุกชาวเซเนกัลมักตกเป็นข่าวในแง่ลบตลอดจากทางสื่อเยอรมัน จนเชื่อว่าเป็นที่มาของการแสดงอาการไม่พอใจดังกล่าว มาเน่เป็นหนึ่งใน 7 ผู้เล่นที่ทูเคิลพร้อมปล่อยออกจากบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์นี้ มีรายงานว่าเสือใต้ปักป้ายขายดาวเตะวัย 31 ปี ไว้ที่ 17 ล้านปอนด์ ขณะที่ดิแอตเลติกระบุว่าตัวแทนของมาเน่ได้พบปะกับโกรันวูเชวิช ผู้อำนวยการกีฬาของอัลนาเซอร์ในโปรตุเกสเพื่อหารือถึงการย้ายทีม อัลนาเซอร์เสริมทัพได้น่าสนใจทีเดียว เมื่อพวกเขาคว้าตัวมาเซโลโบรโซวิชจากอินเตอร์มิลาน และเซโกโฟฟาน่าจากลอง โซเรสหวังฉีกสัญญาเกรมิโอร่วมทัพไมอามี่เดียโดอาสสื่อดังของสเปนรายงานว่าลุยส์ ซัวเรสกองหน้าตัวเก่าของเกรมิโอพร้อมที่ฉีกสัญญากับสโมสร เพื่อที่จะได้ย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ทีมดังแห่งเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์จัดการคว้าตัว 3 สตาร์อย่างเลโอเนลเมสซี่ เซคิโอบุสเกตและจอร์ดี้อันบาร่วมทีม โดย 2 รายแรกได้ประเดิมเกมแรกที่สโมสรชนะครูซอาซู 2-1 โดยเมสซี่เป็นคนยิงประตูชัยจากฟรีคิกให้ทีมคว้าชัยชนะด้วย จากรายงานของสื่อแดนกระทิงเผยว่าโซเรสกระตือรือร้นที่จะเป็นอดีตแข้งบาร์เซโลนาคนที่ 4 ที่ไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่และพร้อมที่จะยกเลิกสัญญากับสโมสร ทางเกรมิโอเองก็รับทราบถึงความปรารถนาของนักเตะที่ต้องการย้ายออกไป และไม่ต้องการให้มีปัญหาเกิดขึ้นในทีม แต่ทางนักเตะอาจจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับสโมสร โซเรสเซ็นสัญญา 2 ปีกับเกรมิโอเมื่อปลายปีที่แล้ว หลังฟุตบอลโลก 2022 ซึ่งเจ้าตัวอาจจะต้องจ่ายเงินค่าจ้างที่ได้รับทั้งหมดของปี 2023 และรายจ่ายเพิ่มเติมเพื่อยุติสัญญาอย่างเป็นทางการ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ